สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ตอนโออายุสิบขวบ โอได้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี อาศัยอยู่กับปู่และย่า วันหนึ่ง โอต้องไปงานศพกับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด เป็นงานศพของใครสักคนที่โอก็ไม่รู้จัก แต่เป็นคนรู้จักของญาติ ไปกันด้วยรถสองคัน เป็นรถกระบะทั้งคู่ ตอนขาไป โอนั่งรถกับพ่อแต่ด้วยความเป็นเด็ก โอเลยนอนหลับตลอดทาง ไปตื่นอีกทีคือที่บ้านยายเลย เพราะว่าต้องมารับญาติคนอื่นๆอีกที่ไม่มีรถ และก็ถือโอกาสนี้ค้างคืนเยี่ยมยายด้วยเลยหนึ่งคืน เช้าวันต่อมาก็ออกเดินทางไปที่วัด และพอถึงวัดทุกคนก็ช่วยกันจัดงานตามปกติ ช่วงเย็นก็ทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาฟังพระสวด จนเวลาประมาณสี่ทุ่ม แม่ของโอก็ขอตัวกลับไปก่อน แต่พ่อของโอนั้นก็ยังกลับไปไม่ได้ เพราะปู่ยังนั่งกินเหล้ากับพวกลุงๆอีกสองคน พ่อบอกให้แม่กับโอเอารถกลับไปก่อนคันหนึ่ง พาญาติคนอื่นๆกลับไปด้วย แล้วด้วยความที่โอติดปู่มาก โอเลยขอรอกลับกับพ่อแทน โอก็เล่นอะไรไปตามประสาเด็ก เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนกว่าๆ ปู่กับลุงๆที่กำลังเมาได้ที่ ก็เก็บของเตรียมตัวกลับ โอเลยขึ้นไปนั่งรอบนรถก่อน และหันไปมองข้างหลังกระบะ เห็นปู่ขึ้นมาบนกระบะหลังเป็นคนแรก แล้วหันไปเรียกพวกลุงๆว่า ทำอะไรกันอยู่ ช้าจังเลย รีบขึ้นกันมาให้หมด จะได้กลับ ตอนนั้นสิ่งที่โอเห็นก็คือมีลุงโอสองคน และใครไม่รู้ขึ้นตามมาด้วยอีกสองคน รวมเป็นห้าคน อยู่ที่กระบะหลัง โอก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดว่าคงเป็นญาติๆที่กลับไม่ทันรอบแรก แล้วพ่อของโอก็ขึ้นมาขับรถออกไป โดยที่โอก็หลับไปตามระเบียบ โอตื่นมาอีกทีเพราะปวดฉี่มาก ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่แถวไหนแล้ว รู้แค่ว่าสองข้างทางค่อนข้างรก มีหญ้าขึ้นสูงมาก แล้วก็แทบไม่มีบ้านคนหรือปั๊มน้ำมันเลย โอเลยบอกให้พ่อจอดข้างทางก่อนเพื่อจะลงไปฉี่ พ่อของโอก็จอดให้แล้วบอกโอว่า ให้ไหว้ก่อนด้วยนะค่อยฉี่ พอโอลงปุ๊บ มองไปทางกระบะหลังเห็นปู่กับลุงลุงก็ลงมาฉี่ด้วย แต่ตอนนี้เห็นมีแค่สามคน โอก็แปลกใจแต่ไม่ได้ถามอะไร พอโอฉี่เสร็จก็ขึ้นมาบนรถ และเขาก็ได้ยินเสียงปู่ตะโกนว่า เฮ้ย จะเยี่ยวอะไรกันนักหนาวะ รีบขึ้นมาเลยจะได้ไปต่อ โอหันไปดูที่กระบะหลังปรากฏว่ามีคนทยอยขึ้นมาจากไหนไม่รู้เกือบสิบคน และสองคนก่อนหน้าที่โอเห็นตอนลงไปฉี่เขาก็ยังอยู่ โดยอยู่ด้านในสุดของกระบะติดกับกระจกหลังที่โอมองอยู่ โอเห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่า พ่อคนมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะเลยมาขึ้นรถเราพ่อของโอก็หันไปดูแล้วบอกว่า ไหนไม่เห็นมี แต่พอพ่อของโอหันไปมองผ่านกระจกสองหลังเท่านั้น พ่อของโอก็ถึงกับสะดุ้ง และโอได้ยินพ่อพึมพำออกมาเบาๆว่า มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย และพ่อของโอก็ออกรถอย่างไวขับรถด้วยความเร็วอย่างมาก พอเจอวัดที่ใกล้ที่สุดก็เลี้ยวเข้าไปทันทีหากุฏิพระที่ใกล้ที่สุดแล้วจอดรถแล้วก็บีบแตร พระในกุฏิก็ออกมาพ่อของโอบอกว่า ช่วยทีหลวงพี่ผีเต็มหลังรถเลย พระเลยวิ่งไปตามเจ้าอาวาสให้ ปู่กับลุงลุงที่อยู่ในอาการกึ่งเมาถึงกับส่างเมื่อได้ยินพ่อของโอพูดแบบนั้น โอก็รีบกระโดดออกจากรถวิ่งเข้าศาลา พอเจ้าอาวาสออกมาท่านบอกคำแรกว่า ไปชวนเขาขึ้นรถมาได้ยังไงล่ะโยม โอจึงเล่าทั้งหมดที่เห็นให้ท่านฟังท่านเลยสวดมนต์และเอาน้ำมนต์พรมรถให้ คืนนั้นทั้งหมดจึงต้องนอนกันที่วัด ตื่นมาในตอนเช้าเจ้าอาวาสเลยบอกว่า เนี่ย พวกโยมเวลาอยู่ตามวัดหรือที่เปลี่ยวๆถ้าจะเรียกใครขึ้นรถให้ขานชื่อเขานิดนึง ไม่อย่างนั้นวิญญาณสัมภเวสีแถวนั้นเขาจะคิดว่าเรียกเขา พอโอได้ยินพระท่านพูด โอถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันคือวิญญาณ แต่โอก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เขามาแบบเหมือนคนธรรมดามากๆจนโอก็ดูไม่ออกเลยว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นมันคือคน หรือว่าผี ถ้าใครชอบเรื่องผีความเชื่อสิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ